ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ เอ็ม ซี พี่เติ้ลนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนสร้อยนะคะ จริงๆไม่ใช่เพื่อนแต่อายุเท่ากันนะคะ เลยเรียกว่าเพื่อนสร้อยนะไม่ใช่ลูกทีมแล้วนะจ๊ะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกๆคนแล้วก็สวัสดีนะคะ กล่าวเอ่อต้องต้องไหว้ครูก่อนเนาะ สวัสดีบอสโอมนะคะ สวัสดีแม่ต้นน้ำนะคะ แล้วก็สวัสดีแม่พีท สวัสดีแม่ทัพแม่ทีมฝั่งไทย ฝั่งยุโรปทุกๆคนนะคะอ่ากดหัวใจรัวๆรัวๆให้หน่อย จวดๆให้แน่ จวดๆให้แน่ สวดสวดให้หน่อยค่ะ สวดสวดให้หน่อยนะวันนี้มันจะมาแบ่งปันเรื่องอะไร รับรองค่ะคนใหม่ๆนะคะ คนใหม่ๆ อาจจะเป็นเรื่องเก่าสำหรับคนเก่า แต่ว่าจะเป็นเรื่องใหม่สำหรับคนใหม่ และไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่ออฟจะแบ่งปันจะส่งลงไปในห้องทั้งต่อไปนี้ โอเคค่ะ วันนี้แน่นอนค่ะ เมื่อกี้เนี่ยชงมาดีเหมือน Room Coffee เลยนะคะ ชงมาดีมากเชื่อมกันพอดีกับอะไรที่ทำให้ให้ออฟเนี่ยก้าวมาเป็นอีกหนึ่งคนนะคะ ที่มีรายได้หลักล้านบนโลกออนไลน์กับบริษัทเดคอนกรุ๊ปอย่างที่พี่เติ้ลบอกเนาะแทบไม่มีเวลาเลย แต่จริงๆแล้วก่อนที่จะมาคุยกับพวกเราเนี่ยนะคะ มาแบ่งปันกันเนี่ยจริงๆออฟมีต้องไปเตรียมตัวประชุมนะคะ แล้วก็มีภารกิจที่จะต้องทำเนาะแต่ต้องรีบวิ่งมา
กินข้าวด้วยกัน
เพราะว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าเดคอนกรุ๊ปแล้วก็ทีมงานเราสำคัญที่สุดตอนนี้ <laughs> งานประจำนี่เป็นงานเสริมไปแล้วค่ะนะคะอ่ะ
เห็นพ่อนุทิศเขาลงแข่งจักรยานยัง
เรามาเข้าสู่เนื้อหานะคะ ที่ออฟจะแบ่งปันในวันนี้
มันเหมือนฟ้องก็เหมือนเนาะ
จริงๆระบบเราเนี่ยทุกคนคงจะรู้ไปแล้ว
ว่า มีแต่ให้ครูไม่มีมึง
แล้วก็เมื่อวานก็ฟังครูติ๊กไปแล้วเนาะว่าครูติ๊กเนี่ยแบ่งปันเรื่องอะไร แล้วก็ในวันก่อนหน้านู้นนะคะ หลายคนแม่ทีมหลายคนเนี่ยก็เปิดระบบให้ดูละว่าเครื่องไม้เครื่องมือเราเป็นยังไง
ครูเป็นคนอย่างนี้
เอาเป็นว่าสิ่งที่ออฟจะแบ่งปันต่อไปนี้เนี่ยนะออฟใช้จากประสบการณ์ตัวเองล้วนๆเริ่มต้นจากความงงของตัวเองเนี่ยแหละทำแบบงงๆนะคะ เปิดบิลมาแบบงงๆแม่ทีมบังคับ <laughs> ให้ทำแบบงงๆนะคะ จนมามีรายได้แบบก็งงเหมือนกันนะ
แล้วคนไม่มีสัจจะน่ะมันคนประมาณนั้นน่ะ
อ่ะ วันนี้ระบบอะไรเครื่องมืออะไรที่ ทำให้ตัวออฟเองเนี่ยทั้งๆที่ว่าไม่มีเวลา
ทำอะไรเล่นๆส่งรายชื่อเล่นๆ
ออฟคงไม่พูดถึงเรื่องอื่นออฟจะพูดเรื่องเดียวในวันนี้นะคะ คือเรื่อง Boom on Tour เออออฟเนี่ยโตมาจาก Boom on Tour เพราะครั้งแรกที่ออฟเจอกับบอสโอมก็คือ Boom on Tour มีใครเคยเข้างาน Boom on Tour บ้างคะใครเคยเข้าแล้วกดเก้าค่ะใครไม่รู้จักไม่เคยเข้าไม่เคยเห็นอะไรคือ Boom on Tour เออ คืออะไรพาไปเที่ยวเหรออะไรกดศูนย์มานะคะใครเคยเข้ากดเก้าค่ะเคยใครไม่รู้จักไม่เคยเข้ากดศูนย์มาค่ะ อ่าเยี่ยมมากนะน่าจะเป็นคนที่มายุคช่วงโควิดใช่ไหมคะ ช่วงโควิดแน่นอนพอไม่มี Boom on Tour เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ หลายคนก็จะผ่านเข้ามาทางโลกออนไลน์ถ้าเป็นส่วนใหญ่จาก ad โฆษณาในหลากหลายรูปแบบเนาะแต่ตัวออฟเองเนี่ยนะคะมีมีคนไม่เปิดไมค์เอ้ยไม่ปิดไมค์ คุณกุสุมาถาวรคุณมาถาวรได้ยินเสียงออฟไหมคะ กุสุมา
ฟังข่าว
กุสุมา มาถาวร คุณกุสุมา โอเคแต่รบกวนเนี่ย จำเขาไม่ไม่ไม่ได้ตอบรับต้องขออนุญาตใหม่
ถามเรื่อง
คุณดาราพิมพ์ชื่อไหนนะคะ ไม่ได้ยินชัวร์ๆนะคะ โอเค คุณกุสุมาออกได้ไหมคะ ค่ะบาซาน <laughs> โอเค ผิดพลาดกันได้ อ่ะ ไปต่อนะคะ คือสิ่งที่ออฟโตมาเนี่ย คือบูมออนทัวร์เดี๋ยวออฟจะส่งรูปแล้วกัน แต่ว่าเสียดายนะคะในวันที่
ค่ะ ค่ะเมื่อกี้ไม่ค่อยได้ยินค่ะ
ที่ออฟไปงานบูมออนทัวร์วันแรกที่เจอกับบอสโอมเนี่ยไม่ได้
ยังยัง ค่ะ
หารูปไม่เจอ
ค่ะ
คุณกุสุมา
ค่ะ
ใครก็ได้ค่ะ ลบคุณกุสุมาออกให้หน่อยได้ไหมคะออฟมีเวลาน้อยเลยเดี๋ยวจะเหลือเวลาให้บอสน้อยเนาะ ทีมงานใครคะคุณกุสุมาเนี่ย ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวค่อยเชิญใหม่ รบกวนแม่ทีมเชิญใหม่เนาะ พี่เขาอาจจะลืมเผลอกดเข้ามาเราไม่ทันได้ปิดไมค์นะคะ โอเคนะคะ วันแรกที่ออฟเข้ามาที่ The iCon Group เนี่ย ก็เป็นเป็นการไปเจอบูมออนทัวร์แต่อันนี้เป็นเป็นไปตัวอย่างเหรอ ครั้งแรกที่ไปเจอกับบอสโอมเนี่ยเป็นบูมออนทัวร์ที่หาดใหญ่นะคะ บูมออนทัวร์ในสมัยก่อนจะเป็นลักษณะนี้ ถือว่าเป็นระบบหลักๆของบริษัทเราเลยนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนเนาะระบบเครื่องไม้เครื่องมือ ต่างๆเนี่ย คือมันยังไม่สมบูรณ์นะคะ เราจะใช้การทำงานแบบเปิดโอกาสทางธุรกิจในทุกๆจังหวัดนะคะ ที่มีตัวแทนอยู่ บางคนก็อาจจะเริ่มยิง ad โฆษณา บางคนอาจจะมีทีมงานแบบ on ground แล้วก็รวมคนนะคะ แล้วก็ไปร่วมงานกันนะคะ ไปร่วมงานกันในลักษณะแบบนี้นะคะ อ่า ในลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าบูมออนทัวร์ ซึ่งถามว่าในวันที่ออฟเนี่ยเข้าไปร่วมธุรกิจครั้งแรก ไม่รู้จักหรอกว่า The iCon Group คืออะไร แต่ว่ามีแม่ทีมนะคะที่ชวนออฟเนาะแล้วก็บอกว่าเนี่ย The iCon Group เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ไม่ต้องสต็อกสินค้านะ ออฟก็บอกว่าอ๋อขายไม่สต็อกเหรอคะแล้วก็คิดในใจคำถามมันจะมันจะรวยได้ยังไงมันจะมีรายได้ได้เหรอนี่ขนาดกูสต็อกเต็มบ้านนะกูยังไปต่อไม่ถูกเลยนะคะเขาบอกเนี่ยขายไม่ต้องสต็อกแม่เปิดบิลแค่สิบชิ้นนะแม่เขาก็บอกให้เราเปิดบิลเนาะเป็นกาแฟเออแล้วตอนนั้นเราท้องแก่ไงเราจะเปิดบิลเอามากินได้ยังไงใช่ไหมคะคือความความเชื่อของออฟคือออฟเคยขายสินค้าตัวอื่นมาก่อนแต่ราคามันประมาณสักชิ้นละสามสิบกว่าบาทเป็นของใช้ในบ้านนะคะฟองน้ำมหัศจรรย์ <laughs> ฟองน้ำมหัศจรรย์แต่ไม่ใช่แบรนด์ว้าวว้าวเวอร์เวอร์เลยนะแบรนด์ก่อนหน้านู้นอีกเป็นแบรนด์แรกๆที่ที่เปิดระบบการรับตัวแทนฟองน้ำมหัศจรรย์นะคะ พอเราเคยขายสินค้าราคาหลักสิบเป็นของใช้เนี่ยแน่นอนค่ะมันไม่ต้องคิดอะไรเยอะทำรีวิวเสร็จปุ๊บโพสต์ส่งส่งมาคนโพสต์โพสต์มาคนก็ซื้อแล้วใช่ไหมคะโชว์เงินโชว์ทองคนก็สนใจ แต่เวลาที่มาขายอาหารเสริมเนี่ยสิ่งแรกที่ออฟคิดเลยเราก็เชื่อว่าหลายคนก็คงจะคิดเหมือนกัน คืออะไรวันนี้จะขายอาหารเสริมกินก่อนให้ผอมก่อนค่อยขาย กินวิตามินซีก่อนตอนนั้นยังไม่มีนะตอนนั้นมีกาแฟกับคอลลาเจนเดี๋ยวกินคอลลาเจนก่อนเออผิวผิวดีอมชมพูผมดกผมไม่งอกนะคะฝ้าหายแล้วค่อยขายพระเจ้าความคิดแบบนั้นมันผิดพลาดมากๆนะคะออฟเนี่ยศึกษาอยู่นานมาก สามสี่ เดือนเลยนะ แม่ทีมก็โทรตามโทรจิกอยู่นั่นแหละมาไหมคะเออมาเจอกันหน่อยไหมคะงาน on tour ไม่ว่างค่ะไม่สะดวกพอดีท้องแก่อ้างสารพัดสารเพเพราะไม่ชอบที่เขาตื้อนะคะจนเหมือนจับพลัดจับผลูเนาะมันเป็นอาจจะเป็นโชคชะตาของออฟมากกว่านะคะที่ วันที่บริษัทมาจัด on tour ที่หาดใหญ่ แม่ทีมก็โทรมาบอกว่าเนี่ยบอสโอมเนี่ย เอ่อจะมางาน on tour มี big boss มาด้วยนะ ตอนนั้นออฟจำไม่ได้หรอกว่าออฟรู้จักบอสโอมมากแค่ไหน แต่รู้สึกก็รู้สึกว่าโหเขาให้เกียรติเรามากเลยนะเออแม่ทีมบอกว่าเนี่ยบอสโอมอยากเจอ อยากเจอมากๆออฟก็ไม่เคยเห็นตัวจริงของบอสโอมก็เห็นผ่านทางโลกออนไลน์แวบๆวับๆนะคะ ด้วยความที่อยากจะเจอแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเกียรติ แต่ก่อนเราเป็นแม่ทีมใหญ่ของแม่ค้าออนไลน์แบรนด์อื่นเนาะเราก็รู้สึกว้าวเซอร์ไพรส์จังเลย รู้สึกมีความเป็น วี ไอ พี มาก อุ้ยฉันไม่ไปไม่ได้ ฉันก็ลากลูกทีมไปเลยนะคะ เป็นลูกทีมที่อยู่ในพื้นที่นั่นแหละยะลาปัตตานีนราธิวาสสงขลาเทือกๆนี้ นัดรวมตัวกันไป ก็หอบท้องแก่ๆไปเสียดายลูกไม่มี นะคะ พอไปเจอบอสโอมเสร็จปั๊บนะคะ ไปเจอบอสโอมเสร็จปั๊บ โอ้โห ผู้ชายคนนี้รู้สึกชอบมาก ผู้ชายในฝันนะคะ เป็นผู้ชายที่หล่อเหลาเอาการเลยนะคะ ตัวสูง แต่ตอนนั้นเนี่ย ผู้เสียดายทุกคนไม่มีรูป ตอนนั้นเนี่ยบอสจะใส่กางเกงยีนขาดขาด <laughs> บอสเข้ามาอย่าง ขออนุญาตขายบอสนะคะ ใส่กางเกงยีนขาดขาดแนวแนวมาก ใส่แจ็คเก็ตนะคะ ใส่เสื้อยืด โอ้โห แนวมาก แล้วเรารู้สึกว่า อุ้ยผู้บริหารทำไมเป็นกันเองจังเลย <laughs> โอ้ยเสียดายไม่มีรูปอะเออ ผู้ ผู้บริหารทำไมเป็นกันเองจังเลยอะนะ ตอนนั้น ตอนนั้นไม่ใช่รูปนี้ รูปนี้เนี่ยเป็นรูปที่มา on tour ครั้งที่สามที่สี่แล้วมั้งนะคะ ถ้าจำไม่ผิด นะคะ รู้สึกเป็นกันเองจังเลย เออ รู้สึกโอเคมากอะนะ แล้วก็ประทับใจมากๆ ตอนนั้นเนี่ยไม่ได้คิดหรอกว่าจะเข้ามาทำธุรกิจอะไร แต่ชอบบอสโอม แต่พูด พูดไม่ได้นะคะ อยู่ใน อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ เพราะท้องอยู่ <laughs> เพราะท้องอยู่นะคะ แล้วมันเกี่ยวกับระบบอะไร อ่ะ วันนี้นะคะ ด้วยความที่ตัวออฟเองเนี่ยแม่ทีมพาเข้ามาเนาะในธุรกิจ ออฟยังไม่เข้าใจนะคะ บนโลกออนไลน์ สมัยก่อนขายของออนไลน์เนี่ย มัน มันมีการเรียนรู้ที่ไม่ได้เยอะเหมือนในตอนนี้ เพราะฉะนั้นการที่ออฟเนี่ยจะ get ในธุรกิจอะ สิ่งเดียวคือต้องสอนแบบจับมือทำและ on tour นี่แหละนะคะ เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ออฟเนี่ยเปิดโลกทัศน์ ได้เห็นธุรกิจในอีกโลกหนึ่ง และที่สำคัญค่ะ ออฟเองมีประสบการณ์แย่ๆ โดยเฉพาะเรื่องของการทำเครือข่ายมาก่อน ไม่ได้เป็นคนทำเครือข่ายนะ แต่เพื่อนชวนไป แล้วมันก็อยู่ในบรรยากาศของเครือข่าย ไปอยู่ในห้องใช่ไหมคะ แคบๆ แล้วเขาก็จะล็อกประตู แล้วเขาก็ให้เราฟังอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งไม่อยากทำนะคะ ไปเพราะว่าเพื่อนบังคับ แล้วก็ไปตบมือ สุดท้ายเพื่อนก็จะให้นั่งล้อมวง แล้วก็ไม่ให้เราออกไปไหน แล้วก็จะถามจะซื้อเท่าไหร่นะ อากาศบรรยากาศแบบนั้นเลย ซึ่งออฟตัดสินใจไปนะ ออฟทำใจไว้อยู่แล้วว่ากูต้องเจอแบบนี้แน่ๆ ถ้ามาแบบนี้ต้องใช่แน่ๆนะคะ แต่ความเป็นจริงแล้วพอไปเจอค่ะ บรรยากาศไม่ใช่เลย ไม่ใช่เลย เพราะบอสโอไม่ได้ทำงานแบบนั้น มันเลยทำให้ออฟเนี่ยรู้สึก เปลี่ยนความคิดค่ะ เปลี่ยนความคิดว่า เฮ้ย ธุรกิจมันมีหลายแบบเหรอ เออแบบนี้เขาเรียกว่าบูม on tour อ๋อแสดงว่าถ้าเกิดว่าเราจะเปิดโอกาสทางธุรกิจให้กับคนอื่นได้เข้ามาขายของออนไลน์กับเราไม่ใช่แค่การโพสต์หรือไม่ใช่แค่การแบบทำเหมือนเครือข่ายที่เราเคยเจอว่าแต่ทำแบบนี้แค่ open ให้คนเนี่ยเข้ามานั่งฟังแต่ว่าเรามีบรรยากาศที่ทำให้เขารู้สึกสบายใจมากขึ้นเราก็เห็นเครื่องมือแล้วหนึ่งบูม on tour นะสองผู้บริหารค่ะสามไม่ใช่แค่บอสอมในตอนนั้นมีแม่ต้นน้ำด้วยมีแม่ทีมนะคะของออฟเข้ามาด้วยเราก็มองเห็นการทำงานเป็นทีมละอ๋อมันมีเครื่องมือบริษัทแบบนี้ผู้บริหารสูงสุดก็มา ซี อี โอ ก็มาแม่ทีมก็มาเราเองก็ไม่เข้าใจในธุรกิจแต่เราพาทีมงานเข้าไปแล้วก็นั่งฟังในสิ่งที่ผู้บริหารเขาพูด ซี อี โอ เขาพูดทุกคนเข้าใจเหมือนกันหมด พร้อมๆกันกับที่ออฟเนี่ยเข้าใจเพราะฉะนั้นเครื่องมือในการเปิดโอกาสทางธุรกิจสำคัญอีกประการหนึ่งที่ทำให้ออฟโตมาได้ก็เพราะบูม on tour นะคะเหมือนแม่ๆหลายๆคนขออนุญาตเอารูปแม่ๆมาขายไปเปิดเจอรูปเก่าๆในโพสต์พอดีนะคะแม่อะไรบ้าง เออเนี่ยค่ะ <laughs> แม่อะไรนะเสื้อม่วงๆแม่อะไรนะเสื้อม่วงๆมีใครจำได้ไหมคะเสื้อม่วงๆรูปสุดท้ายแขนสั้นๆที่ม่วงๆฟ้าๆแม่อะไรนะดูทรงผมบอสสิคะ หล่อไหมยังหล่อเหมือนเดิมเออดูความดูความผมของบอสเท่ไหมคะความแม่สาก็ยังเป็นแม่สาแม่ต้นก็ยังสวยเหมือนเดิมนะคะเห็นไหมคะเครื่องมือพวกนี้แหละที่ทำให้ออฟเนี่ยรู้สึกมั่นใจและที่สำคัญค่ะมันไม่ใช่แค่มั่นใจอย่างเดียวแต่มันทำให้ออฟผู้ซึ่งมีเวลาน้อยนะคะมีโอกาสเติบโตทางธุรกิจได้เพิ่มมากขึ้นวันนี้ออฟอยู่ปัตตานีทำไมออฟมีทีมงานเติบโตอยู่อยู่เอ่อจังหวัดอื่นๆนะคะทั่วประเทศเลยไม่ใช่ว่าออฟสอนออนไลน์อยู่ตลอดไม่ใช่ออฟสอนเขาจับมือทำนะแต่ช่วงแรกๆที่เราสร้างมานะคะแล้วก็สร้างมาเรื่อยๆเนี่ยเราก็ใช้ระบบ on tour นี่แหละบริษัทไปจัดที่ไหนบอสไปที่ไหนเราโทรหาทีมงานค่ะพี่วันนี้พี่สะดวกไหมไป on tour นะและที่สำคัญค่ะที่มันดีกว่านั้นก็คือไม่ต้องรอบริษัทแต่เมื่อไหร่ที่เรามีคนนะคะที่พร้อมจะรับฟังการเปิดโอกาสทางธุรกิจเรารวมคนแล้วเราขอความอนุเคราะห์บอสขอคิวบอสเดี๋ยวบอสบินไปเลยนะคะบินไปเปิดโอกาสทางธุรกิจให้เลยมันดีกว่าการที่มานั่งฟังออนไลน์ด้วยซ้ำถูกไหมคะเพราะฉะนั้นนี่คือเครื่องมืออย่างหนึ่งที่ไม่ใช่เครื่องมือระบบบริษัทอย่างเดียวแต่ผู้บริหารเรานี่แหละคือเครื่องมือที่ทำให้เราขยายทีมงานสร้างความมั่นใจให้กับคนที่ต้องการทำธุรกิจแบบจับมือทำเห็นตัวเป็นๆนะคะนั่นแหละเครื่องมือเหล่านั้นนะคะมันก็เป็นอะไรที่ทำให้ออฟเนี่ยโตมาจนถึงตอนนี้เนาะนะคะอาจจะมีรูปเก่าๆทุกคนสังเกตดูนะแต่งรูปอะไรก็ไม่สวยหรอกตอนแรกๆที่ทำ <laughs> แต่งรูปก็ไม่สวยเลยแล้วดูสภาพออฟนะตอนที่ทำธุรกิจใหม่ๆตอนที่ branding ยังไม่ได้นะคะยังทำอะไรไม่เป็นเออดูสภาพดิเห็นปะถ่ายลงถ่ายรูปดูสภาพ นี่เห็นไหม ไม่ได้มีอะไร perfect เลยค่ะทุกคน นี่ทำแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะตั้งแต่ปีปีนี้ปีอะไรสองพัน สองพันยี่สิบสองพันยี่สิบสองก็ทำมาตั้งแต่ปีสองพันสิบเก้า นะคะกี่ปีแล้วอะถูกไหมคะกี่ปีแล้ว นั่นแหละค่ะคือเครื่องมือสำคัญอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นนะคะรบกวนพ่อพ่อแม่แม่ Gold Dealer Up ได้ไหมคะ ส่งตารางของ on tour ที่เรากำลังมี plan จะจัดตั้งแต่พิษณุโลกเอยลาวเอยนะคะแล้วก็กัมพูชาเอยขออนุญาตรบกวนแม่แม่พ่อพ่อทั้งหลายส่งกำหนดการเข้ามาหน่อยได้ไหมคะลูกๆเราจะได้รู้เนาะว่าวันนี้เนี่ยบอสท่านบินไปทั้งทีเนี่ยเผื่ออยู่ใกล้เคียงเผื่อท่านสามารถพาคนเข้าไปร่วมงาน on tour ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแต่ละสถานที่คุณเช็คให้ดีนะเพราะว่าเขารับจำกัดสถานที่เนี่ยมันอาจจะแคบไปสักนิดนึงเนาะเออนะคะเราพาคนไปเยอะสถานที่อาจจะไม่เอื้ออำนวยแต่ไม่แน่ถ้าเกิดว่าคุณมีทีมงานเยอะเราขอคิวบอสอยู่ต่อก็ได้ <laughs> ใช่ไหมคะ นะคะการที่เราใช้ระบบแบบนี้ ไม่ปิดมาอีกแล้วอ่ะคุณอเล็กอะไรเนาะนะคะเข้ามาปุ๊บปิดไม่ปั๊บนะจ๊ะ คุณอเล็กซานเดอร์ นะคะคุณอเล็กซานเดอร์ อ่าโอเคนะคะนี่คือเครื่องมืออย่างหนึ่งที่ทำให้ออฟเนี่ย ประสบผลสำเร็จในฐานะที่เป็นคนไม่มีประสบการณ์มาก่อนและก็เงินทุนน้อยน้อยมากๆอ่ะเปิดบิลสิบชิ้นนะและกินสินค้าไม่ได้เลยและเวลาก็น้อยสุดๆนะคะประสบการณ์การทำธุรกิจในลักษณะนี้ก็ไม่มีเลยเป็นศูนย์ฉะนั้นวันนี้ออฟอยากจะให้กำลังใจทุกคนเนาะในฐานะที่ไม่ว่าคุณจะเข้ามาอยู่เก่าหรืออยู่ใหม่นะคะเครื่องมือของเราเนี่ยยังคงมีครบถ้วนและพัฒนาต่อยอดนะคะให้ advance ไปเรื่อยๆคุณต้องรู้ว่าวันนี้ระบบมันมีอะไรบ้างไม่ใช่แค่เว็บไซต์อย่างเดียวไม่ใช่แค่ห้องไลน์ call ตอนเที่ยงตอนเย็นไม่ใช่แค่คอร์สออนไลน์ไม่ใช่แค่แม่ทีมเราอย่างเดียวแต่ทุกคนนะคะแม่ทีมที่อยู่สายข้างเคียงแม่ทีมที่อยู่สูงขึ้นมาพร้อมที่จะ support ซึ่งกันและกันทำไมถึงบอกว่าเอ๊ะทำไมถึงพร้อม support อะที่อื่นเขาต่างคนต่างทำก็ทำแข่งกันไม่ใช่เหรอวันนี้มองภาพนะคะสมมติว่าตัวพี่เนี่ยอยู่อยุธยาแต่ว่าพี่มีทีมงานอยู่จังหวัดพิษณุโลกแล้วสมมติว่าแม่สานะคะสมมติว่าแม่สาเนี่ยอยู่พิษณุโลก ใช่ไหมวันนี้คุณไปพิษณุโลกไม่ได้อะคุณต้องอาศัยใครอะก็ต้องอาศัยแม่ทีมข้างเคียงเพื่อนร่วมสายงานข้างเคียงนี่แหละโทรไปแม่คะพอดีว่ามีทีมงานหนูอยู่สองคนแต่หนูเนี่ยไปไม่ได้หนูรบกวนแม่ช่วยดูหน่อยได้ไหมคะแม่สาก็โอ้ยินดีมากๆพอจบแล้วแม่สาก็จะช่วยมอนิเตอร์ให้แล้วรีบเช็ค โทรกลับมาบอกเราเอ้ยคนนี้เนี่ยฟังแล้ว get นะดูน่าสนใจเดี๋ยวน้องตามไปปิดเคสด้วยนะที่สำคัญเดี๋ยวแม่ทีมที่หน้างานเขาจะช่วย tee up ให้ด้วยนะคะเออ tee up ด้วยว่าหูโชคดีมากๆเลยค่ะได้เป็นทีมงานของแม่เติ้ลเออได้เป็นลูกทีมของแม่สร้อยนะคะนี่คือการทำงานเป็นทีมนะระบบของเรามันมีครบถ้วนมากๆเพราะฉะนั้นเราใช้เครื่องมือเหล่านี้ให้เป็นประโยชน์นะคะขอบคุณโค้ชวีมากๆนะคะวันที่สิบเจ็ดธันวาคมเรามี on tour บอสโอมไปนะคะที่พิษณุโลกแต่นี้เนี่ยใครมีทีมงานเข้าเช็คกับแม่ทีมก่อนนะคะเพราะว่าห้องหรือสถานที่อะไรต่างๆเนี่ยต้องดูที่เจ้าภาพด้วยว่าเขาหาที่ไหนจุได้เท่าไหร่นะคะแล้วก็วันที่สิบแปดธันวาคมที่สปปลาวนะคะวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะคะที่กัมพูชาและที่สำคัญอย่าลืมเช็คไม่ใช่แค่เรื่องสถานที่วันเวลาแต่เช็คด้วยว่าบอสเนี่ยไปเปิดโอกาสทางธุรกิจหรือไปสอนหรือไปอะไรเวลาเราคุยกับคนเนี่ยเราจะได้ใช้เครื่องมือให้มันถูกต้องตรงจุดตรงประเด็นและสามารถเปิดใจเขาได้นะคะเกิดทีมงานเกิดลูกค้ากระจายไป ยังแต่ละจังหวัดและประเทศเพื่อนบ้านข้างเคียงนะคะสำหรับวันนี้นะคะออฟขอบคุณเวทีแล้วก็โอกาสดีๆแห่งนี้ที่ทำให้ออฟเนี่ยได้มา